วิธีการถอดชิลหมวกกันน็อค Soman นะคะ แบบยกคางนะคะ ถอดชิวหมวกนะคะ ลูกค้าเปิดชิวขึ้นสุดนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะมีปุ่มตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ลูกค้ากดดันลงมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะ และตรงนี้จะเด้งขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ล็อกตรงนี้นะคะ ลูกค้าดันออกนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้ออกจากล็อกด้านบนนะคะ อีกด้านก็เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เลย ลูกค้ากดลงค่ะนะคะ และดันออก ดันออกจากล็อกนิดหน่อยแค่นี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นนะคะ อันนี้คือวิธีการถอดนะคะ ส่วนวิธีการใส่ชิลนะคะ ลูกค้า ลูกค้าก็เหมือนเดิมค่ะ กดตรงนี้ก่อนนะคะ ปุ่มตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้ากดลงนะ จะกดแบบนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะมีตัวล็อกสองล็อกตรงนี้นะคะ นะคะ ลูกค้าใส่ล็อกตรงนี้ก่อนด้านบนนะคะ ปึ๊บ นะคะ ด้านล่างให้ลงล็อกนะคะ ลูกค้า แล้วก็ปล่อย ปล่อยมือตรงนี้นะคะ มันก็จะเข้าล็อกพอดีนะคะ ส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกันนะคะ เข้าล็อกตรงๆ และดึงนะคะ กดให้เข้าล็อกพอดีนะคะ แค่นี้เลยนะคะ วิธีการใส่และถอดชิวหมวกกันน็อค Soman นะคะ